บอกรำคาญเด็ก
ยีราฟ รับ
อดมีช็อตเลย
อ่ะถ่ายก็ได้
ยีราฟรำคาญเด็ก มาแล้วมาแล้วฝนมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เร็ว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  เข้าไปอีกหน่อย ไม่ถึง
อุ๊ยอันนั้นต้องกลัวลิ้นมันแน่เลย
ยีราฟเป็นสัตว์ที่เชื่องมาก ที่ให้มัน เออไม่ต้องกลัวเลย
คิดว่าเป็นไดโนเสาร์
ตัวมันใหญ่เกิน
ลิ้นมันน่ากลัว มาอีกแล้ว
ดูนะ
จับหัวมันได้ไหม เอาใส่หมวกให้ หมวกฝนก็ได้เอาหมวกฝน อ่ะอุ้มไปให้ป๊าป๊าอุ้มเอาไม่เอา
เอาขา